เฮ้ยหนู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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนูหนูหนู เอ๊บ เอา โอ้โอ้ หนูคุบ เอ๊บ อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีชาว YouTube นะครับผมแล้วก็สวัสดีไปทาง อ่า เอฟ ซี ที่น่ารักนะครับผมคลิปนี้ก็เดินทางมาหาพ่อครับ เดี๋ยวมาเบิ่งหน้างานของพ่อนะพ่อไอ้ ที่ว่าเล่ารถเขามารับเหมาในผู้นะครับผมอันนี้กับผู้เลย ผู้ใหญ่ๆนะครับผม ก็เดินทางมา สองล้อคู่ใจครับผม นะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งหน้างานเราครับ โอ้ โอ้มีเถียงหน้าพร้อม อันนี้ก็เป็นให้หน้าเก่านะครับผม อยู่ในผู้เป็นให้หน้าเก่า น่าจะซาวเห็นเป็นให้ใหญ่ๆครับนี่ ครับ โอ้มังคันแท้ไปแล้วคันหนึ่งหมู่บ้านก็พากันแต่งคันเร่งครับ คันเร่งนี่ก็ตอบสนองดีกว่าเก่าแล้วครับ เข่งขึ้น มันก็เร่งได้หลายกว่าเก่าครับเร่งได้หลายกว่าเก่าแล้วรถกับบ่เบิดจังหวะครับผม นี่ ไม่รู้ว่าพอเรามารับเพิ่นหลายปานใดนะครับผม โอ้เป็นให้หน้าเก่า นี่ก็มีหลักเขตหลักแดนครับ แต่ว่าล่ำเข้าไปนั้นเป็นก็เป็นที่ ที่เขตหวงห้ามนะครับผมเฮาก็บ่ไปแตะไปต้องของเพิ่นดอก นะครับผมเฮาก็เฮ็ด ไอ้ที่หม่องที่มัน ทำกินนี่ครับที่ทำกินที่มันแปดแล้วนะครับผมพวกกกไม้จังซี่ก็ไปต่อยบ่ได้แท้นะ <laughs> นะครับผม โอ้ นี่เป็นให้หน้าเก่าครับเนี่ย ปลูกเขาจนฮอดพุ่น โอ้กา <laughs> ว่านี่โอ้ใส่แว่นดำเท่เลยวะ นะครับ โอ้ โอ้ ครับ โอ้เตอร์อย่างไม่บืนดีแล้ว <laughs> อย่างไม่สภาพมืดสอง ไหนคือออกไปฮอดพุ่นแล้วครับเนี่ย เป็นอยากได้ให้ไงเนาะ นี่ครับลักเขตลักแดน กับปลาใหม่นะครับผม อันนี้ก็เป็นที่ทำกินได้นะครับเนี่ย เขาก็สามารถ ไอ้ปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนหน้าไอ้ จังได้ล่ะ เอามองต่ำไปถมมองสูงมองสูงไปถมมองต่ำได้นะครับผมแต่ว่าบ่สามารถขนย้ายได้นะครับผม บ่สามารถขุดออก ได้นะครับ ก็คือปรับปรุงสภาพ พื้นดินอยู่ในบริเวณที่ทำกินของเฮาได้อยู่นะครับผม ว่าง่ายๆกับเพื่อนก็คือผิดกฎหมายอ่ะเพราะว่ามันเป็น ที่อุทยานนะครับผมที่ห่วงห้ามอันนี้มันก็เป็นที่ทำกินตะใดเพิ่นแล้วนะครับ ก็เลี้ยวไปนั่นก็เป็นป่าอ้อยป่ามันเบิดได้ครับนั่น เพิ่นก็ โอ้มาไถมาปลูกมันกันหลายครับ โอ้ จัดหนักแต่ว่า เอาใส่แมสก่อนครับ อันนี้ดันไปฮอดใส่เนี่ย โอ้ โอ้ แรงก็เก่าวะ แรงก็เก่าวะ <laughs> แต่งคันเร่งไหมครับ สุดท้ายคันเร่งมันเหยียบบ่สุดนะครับผม มานะว่างไปมีดตึมมันได้เลย โอ้ ครับผม สายรับเหมาครับ โอ้ เดี๋ยวแล้วนี่แล้วเราก็สิไป รับเหมาทางส้นน้องแก่นะครับผมบ่แม่นรับเหมาดอกก็คือไปไถที ไถให้ให้พี่น้องนะครับผม ทางส้นน้องแก่ ไอ เขาเอิ้นบ้านหยังก่อนล่ะบ้านน้องแก่พุ่นละครับไปทางพุ่นละ เอา คือพ่อ โอ้ อันนี้เฮ็ดไปยังไงเนี่ยครับพ่อ สั้นรักอ่ะ
ไปหากกไม้ หลักสิ
ไปหากกไม้พุ่นอ่ะ
บ่นี่กกไม้
กกไม้ใช่
นี่กกไม้
เนี่ย
เด่นอันนั้นปักกอดอยอยู่นี่
โอ้
กดกกน้อยๆ
เอา ไล่ให้มันเพียงกันเบิดเลยติ
บ่แล้วก็เอาไปถมหลุมให้เพิ่นนี่ถมหลุมแล้วก็ตั้งคันแท้มัน
เราก็ลัดมานี่
แม่น
อ๋อทางใต้ได้บัดนี่ลัก
ถ้ามันเป็นอันเขตป่าไม้เขาอยู่จาก นั่นน่ะทิวเก่ามันละนั่นเด้หลักแดงๆแต่ว่าบ่ฮอดหลักแดงเฮาเฮ็ดฮอดนี้
โอ้ยเห็นฮอดเขตไอ้ที่ทำกินเพิ่นนี่
นี่ นี่ อัน อันนั้นเราบ่ได้เว้าไปนี่เราบอก ไต่พากันไต่มานี่คันแท้นี่
เออ ไอ้ที่ อันนี้โลออกเบิดเลยปะ
เอาโลออกเลยเอาดินโน่นนี่ลงไปถมหลุมนี่ให้เรา
หลุมนั่นแต่ว่าซุ่มให้น้อยๆข้างใต้เฮ็ดบ่
สองไห้นั่นเขาบ่ต้องถมบ่ต้องไปต่อยมันน่ะ
อ๋อ
สองไห้คือเอาโน่นลงมาถมสองไห้นี่
โอ้โลนมาถมนี่ให้มันเป็นพื้นเดียวกันเบิดเด้
แม่นกับกัน
ให้มันเป็นไห้ใหญ่เดียวเบิดอยู่เนี่ย
บ่สองไห้กันนี่เพิ่นเสร็จแล้วอ่ะ เอาโน่นลง ให้น้ำมันมาพี่เดี๋ยวนี้น้ำมันทั้งนั้นไปพุ่นน้ำบ่มาพี่
อ๋อ
แล้วก็มันเสียวอยู่หันก็เอาคันแท้โลมาตั้งนี่ให้เรานี่ท่อนี่นั่น
อ๋อ
เอามาหาหลักข้างเถียงเห็นบ่
อืมใหญ่ๆคันแท้ตัวนั้นไหม
คันแท้นั่นเอาทิ่มเอาดินลงมาใส่หลุมสองไห้นี่
เด่นลงมาพี่
ดินมาถมสอง
แล้วก็กันมานี่
แม่น
สองให้นั้นเป็นให้เดียวต่างหาก
แม่น
อืม
ตัวนี้มันเป็นให้เดียวของมันต่างหาก
โอ้อันนี้รับเหมาเพิ่นหลายปานใด
หมื่นหก
หมื่นหกโอ้โธ่ต่อปะ
เพิ่นบ่ต่อแต่ว่า
เออ
เพิ่นจะเฮ็ดเพิ่มอีกอยู่งบสามหมื่นแล้วบอกเพิ่นว่าเฮ็ด้เบิดนี่เฮ็ดให้สามหมื่น
โอ
เดี๋ยวเฮ็ดอันนี้ก่อนว่าซั่นครับว่า
<laughs> ไปพิจารณามันเด้อ
อ่า
เอาไปถามลูกถามเมียก่อน
อืม
<laughs> โอ้หมื่นหก ว่าง
ไล่กว่า
ว่างว่างโครงการไว้มืออยู่นี่พ่อ
สามหมื่น
สามมือโอ้คือเอาคักแท้
คันเก่งเนาะ
<laughs>
ถมหลุมนี่ก็ ดินทางเดียวเนาะมันได้ไถบ่ได้กลับรถ
โอ้ ครับ
ไถไปแล้วก็กลับมาไถไปแล้วก็กลับมา
โอ้ รถห่อไปยังไงบ้าเนี่ยฝากไว้แล้วเอากลับขี่กลับรถเด้
ขี่กลับรถแล้ว
ทางมันดีอยู่เนาะ บ่ได้เข้ามาเบิ่งจักเสีย นี่นะครับผม หมื่นหกนะครับ อืม
อันเอา ให้นี่ลงไปถมนั่นสามพัน มันจะเป็นหมื่นเก้า
อืม อืม
อืมแต่ว่าอันเฮ็ดอันหมื่นหกก่อน
เฮ็ดอันหมื่นหกก่อนที่เลี้ยงค่อยคุยกัน ครับ
อันนี้เสนอไปสามพันเพิ่นว่าเอาไว้ก่อนตัวนี้เฮ็ดตัวนี้แล้วก่อน ก่อนมาเฮ็ดตัวนี้
โอ้ โอ้มันก็บ่ยากได้แล้วเนาะ ไล่ ดันเอาดันเอารถ ใส่ผ่านสามมาพร้อมครับผม แต่ว่าลูกปืนน่ะไปขี่แล้ว
ตัวสุดเนาะพุ่นอันเฮ็ดไว้เตรียมไปแล้ว
แต่ แต่ว่ามีสำรองอยู่แต่ว่าบ่เอามาใส่
บ่มาใส่แม่นแน่นแม่นเอาไปซ่อมตอนนี้มันก็เอาสองพัน
ครับ
ห้างกว่านี้ เอาไปซ่อมมันก็เอาสองพัน
ถอดออกแล้วแห้งมั่งดีเพราะไม่แห้งงัดเด้ <laughs> จำใบมีดริบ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 หมดเลย
การ การถอดแล้วเมื่อวานนี่ เบิ่งลูกอีกทักทายมันยังดีๆอยู่ก็
บ่ได้ถอดไว้เด้
เอาให้แล้วนี่แล้ว
อืม ครับ
อะไรดินเก่งก็ ตามมือกันแล้ว มันก็สิมีไก่แน่แต่
โอ้ แต่ว่าถมสูงอยู่ได้ครับเดี๋ยวเนาะ เป็นเมตรสองเมตรพุ่นละ เมตรกว่าๆเบิ่งจากระดับเลยครับเนี่ย
มันแล่นทางว่อๆแล้วนะ
ไป ว่ากินข้าวสวยใช่เนี่ย
ห่อน้ำอยู่
มาน้ำอยู่จ้ะ น้ำกินก็มาน้ำอยู่จ้ะ
ห่อข้าวเหนียวกับปลาดิบ
<laughs>
ข้าวปิ้งกินบ่
เออ โอ้
ยอด เล็กน้อยหลาย
ไป โอ้ยครับดอกยางไหมแต่ว่าก็งามเขาทายได้ล่ะ ของเก่ากับบ่ขี้ไล่นะครับ
อย่างมันเน่าแล้วเขาเรียกมันดีแล้ว
ไอ้ไทยเหยียบคันเร่งมึงวะ ปวดอ่ะ ปวดอ่ะ ตะกี้เหยียบได้น้อยเดียวครับ มาฐาน พร้อมพร้อม
ว่าตัวอย่างครับโชเฟอร์
<laughs> อ่ะ นี่ครับ แล้วงาน ของของเป็นสัดส่วนมากก็ออกรับจ้างครับ โอ้ โอ้โห <laughs> ว่าน่ะ ว่าน่ะเบิ่งครับเบิ่ง โอ้ สามสูบไม่มีเทอร์โบครับผม โอ้ งัดเป็นปืนเป็นปืนขึ้นแล้วครับ โอ้หนูหนูหนู โอ้หนูซิ่ง โอ้ไงครับ เดี๋ยวถ้ารถจอดเดี๋ยวถ้าพ่อเรา รับไอ้ เฮ็ดงานแล้วหรือว่าพักนะผมผมก็สิเฮ็ดคลิปตอบ โอ้ อืม เดี๋ยวผมสิเฮ็ดคลิป ตอบคอมเมนต์นะผมตอบคอมเมนต์ที่ทักถามกันเข้ามานะผม เดี๋ยวให้รถจอดก่อนนะครับก็สิประมาณเที่ยงพุ่นละครับสวยๆพุ่นละเดี๋ยวผมสิลงไปเฮ็ดงานบ้านของผมก่อน ไอ้ผมเฮ็ดไอ้ที่เก็บของยังบ่ทันได้แล้วอยู่เหลือก่ออิฐนะผมก่ออิฐแล้วก็ ฉาบ ฉาบแล้วก็ทาสีครับทาสีแล้วก็เทปูนครับผม เหลืออยู่แต่ว่าย่ำ อ่ามื้อเช้าก็พามาชมหน้างานของพ่อก่อนครับ นี่พ่อเราก็ รับงานมานะผมหมื่นหก ถ้ามันได้สามมือคือเราว่านี่ก็ โอ้ โหนะ โอ้ขึ้นคันแท้เก่งไหมปานหนูท้องขาวไหม <laughs> ดูนะ โอ้ออกเลยครับแป๊บเดียวนี่ออกเลยต่อไปก็เหลือแตะไลดินครับบ้านนี้ อืม อืม เดี๋ยวให้รถไอ้พ่อแล้วจอดก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเฮ็ดคลิปตอบคำถามตอบคอมเมนต์นะครับ ประมาณสวยๆเที่ยงๆพู้นแหล้วครับ คลิปนี้เอาพามาชมหน้างานของเราก่อน เนี่ยที่อยู่นี่ก็ประมาณ สองไร่กว่าๆครับ ผมสูงอยู่ด้วยครับเนี่ยเอาลงไปฮอดพุ่นนะครับพุ่น ไล่ดินจากพุ่นมานะครับผม เอาลงไปพุ่น โอ้ โอ้ เอ็ดโหดเหรอ ไปไป รถบ่ใหญ่กันรับงานได้กันครับ ไป โอ้ โอ้ เอา เอา นี่แล้วผมรถบ่แห้งเขาก็ได้เฮ้ยไอ้หนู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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนูหนูหนู เอ๊บ หนูหนู <laughs> ว่าหนูเนี่ย บ่กล้าจับหนูหนูหนู อันนี้มาตีอันนี้มาตี
ไอ้
นี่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 มุมมิมมุมมิมอยู่นี่
หนูหรืองู
หนูหนู นั่นน่ะนั่นน่ะเอา เอา โอ้โอ้ โอ้พุก เอ๊บ อือหือ มันได้เท่าไรครับมือเนี่ย ปึ๊บ นี่ <laughs> โอ้ เรียบร้อย จัดไปหนึ่งแต้มครับหากว่าด้วย มีหมูนี่อีกวะล่ะ
นี่รุ่นนี้หลายหนูรุ่น
โอ้
เราดันที่นี่ไปนี่รูปรูปดีๆ
นี่บ่แม่นเบิดติเนี่ย ผมเห็นดินติงก็ยังยังบ่แม่นดันถมมันเลยติ <laughs> โอ้ผมมาเป็นหยัง หนูโอ้จัดไปแต้มนึงละพอแล้วแห่งมักหนูเนาะ ไปเดี๋ยวไป เมนูขวดหนู
มาข้าวเหนียวกับหนูดิบ
<laughs> พอเดี๋ยวกับหนูตาย <laughs> มีแต่อาหารเป็นเป็นเกียร์เตือกไว้ เอ้ยผมกินน้ำมันเป็นดอก มามากหวังที่บ่บ่บ่หนูกับงูเหรอครับเนี่ย ว่านะโอ้ขนม โอ้
อันขนมมาเพียบ
แต่ยิ้วได้โดนอยู่หรอก ไป ว่านะ ว่านะ รับชมกันไปเอาเงี้ยครับ งานมั่งคันแท้ โอ้ โอ้ รถบนแรงคนต้องแรงวะครับ ต้องโยกตึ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 กซอยไปเลยเด้ เปิด เออ เบิ้งไว้พร้อมกันครับ ว่ามันนี่มีอย่างอยู่ในนั้น <laughs> เพราะว่ามันมั่งกันแท้ไหมครับ โอ้ โอ้ อันนี้ก็สิถม ถมถมถมนะครับผมก็ขึ้นไล่ดินจากด้านบนลงมาถมเบิดเลยนะครับ แม่นแท้ฮอดย่ามเกี่ยวเขาครับหนูแห่งหลายได้ย่ามเกี่ยวเขามันก็อย่างนี้ครับแต่ว่าผมบ่มีกล้องถ่าย นะครับผมช่วงนั้นบ่มีกล้องถ่ายครับ แต่ว่าคือยังซุมื้อนี้บ่ได้ละ <laughs> นะครับผม โอ้โอ้ เดี๋ยวลุ้นไปพร้อมกันครับ ใช่ครับดินมันดันไงจี้เหมาจี้เหมาเลย ไป เฮ้ยอะไรวะ โอ้ งัดอย่างเดียว นี่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อืม โอ้ มองเป็นแต่มีหนูเขาบ่มีปะ โอ้ แหงเบิ่งแหงมันเด้อเนี่ย เอาไปโอเคครับผม เดี๋ยวผมสิลงไปเฮ็ดงานบ้านของผมก่อน คลิปนี้ก็พามาเบิ่งหน้างานของพ่อซิครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพ้อกันไหมนะครับผมโอ้ <laughs> รถบ่แรงนี่ ได้โยกซอยไป กว่าน่ะ อ่ะ โอเคครับผม คลิปนี้ก็อย่าลืมอ่า ฝากกดไลค์กดติดตามน้ำนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ